ไซกุ้มชาวซานองฮาลองชิลโหบรรยากาศเย็นโหมีนี่ด้วยแต่ว่าผมว่าสงสัยมานานแล้วอยู่หลายๆร้านเลยไอ้น้ำเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ไอ้ที่ก็ตั้งอย่างเงี้ยนะ
น้ำอะไรผมไม่เคยกินเลยเดี๋ยวขอลองชิมหน่อยแล้วกันเขาบอกว่าเป็นน้ำฟักเว้ยตรงกัวฉ่าน้ำฟัก เหมือนพวกจีนๆเนี่ยเกาจิ้งก๋วยจั๊บน้ำอะไรน้ำจับเลี้ยงอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อจับเลี้ยงจะหวานๆเลยนะ
ให้คุณชิมอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้ช่วยกันวิเคราะห์ลองชิมดิ
อะไรของผมเนี่ย
อันนู้นเนี่ยหันไปหาอยู่เลยเหมือนดูดปากกันอยู่แล้วแหมมึงยังจะมา
อืมหวานกำลังดีไม่หวานมาก
กำลังดีมันเหมือนจับเลี้ยงแต่คือน้ำฟักเว้ยมันกินกับไอ้พวกเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเข้าไงเพราะคนจีนอ่ะพอเรากินอะไรร้อนๆหม่าล่าแล้วมากินพวกเนี้ยมันจะ
เออ
happy เขามีเรียงยาวเลย
เนี่ยนะ
อีกอันนึงน่าจะเป็นจับเลี้ยงจับเลี้ยงชิมหน่อยได้ป่าวะ แท้ๆเลยนะจากจีนมณฑลเสามณฑลชิงปิ่ว มันเหมือนสมุนไพรอ่ะอารมณ์ประมาณพวกน้ำตามหน้าร้านขายยากินแล้วมันอาจจะดูไม่เข้าแต่พอเราได้รับพวกกินพวกหม่าล่าพวกอะไรไปแล้วเนี่ยจะเข้าเลยเว้ยกัดนะ
เออ ที่นี่เขามีเวลาให้กินเท่าไหร่นะ
90 นาทีชั่วโมงครึ่ง นั่นไงช้อนเต็มไปหมดเลยลูกช้อนน้ำจิ้มเก่งมากลูกมึงเดี๋ยวรอหม้อแป๊บนึงของกัดมาก่อนวันเด็กให้มันวันหนึ่งกัดอะเล่นแม่งแล้วโดดเรียนด้วยนะไอ้กัด
น่าดู
แม่งไม่ยอมไปเล่นกีฬาสี
บอกคนอื่นดีวะ อย่าบอกคนอื่นดีวะ
อย่าบอกไง แม่งโดดเรียนหน้าเหวอเลยเดี๋ยวอาจารย์ออกคลิป
โดนเรียกเดี๋ยวกู
มึงโดดเรียนในตัวนี้ กำลังเอาน้ำจิ้มอยู่เฮ้ยเขามีพอนสึมีน้ำมันงาน้ำจิ้มสุกี้ปกติที่เนี่ยผมจะเอากระเทียมนิดนึงเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเด็ดที่น้ำซุปเว้ยเมื่อกี้ผมสั่งน้ำซุปไข่กระดูกวัวกับหม่าล่ามาแต่เดี๋ยวเขาจะ mix and match ให้ราคาเท่าไหร่อะ
299ค่ะ
ต่ำกว่า100 เซนอ่ะกินฟรีเว้ยเฮ็ดลูกมึงกินฟรีนี่หว่าเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยโอ้ย98ลูกมึงคนแคะมาวะไอ้เฮ็ดไอ้เหี้ย
เท่าไหร่วะ เฮ้ยมันโก
ไม่ใช่มันโกงไอ้กัด
ไม่ใช่
ละลานตามากเลยเฮ็ดมึงดูดิคุณเลือกกับผมเลยวันนี้เดี๋ยวเราคิดด้วยกันแล้วก็ซุปที่ผมเลือกนะผมเลือกซุปเขาเรียกว่าของผมเนี่ยเป็นหม่าล่าเว้ย
แล้วสีขาวนี่อะไร
ไข่กระดูกวัว marrow bone แต่ตะกี้เขาผสมนี่น้ำจิ้มมาให้ด้วยเฮ็ดเขาบอกว่าให้ใช้พอนสึแล้วก็น้ำมันงาผสมกันหุ้ยละลานตามากเลยเว้ยร้านเนี่ยละลานตาจนเฮ็ดมันขี้เกียจถ่ายบอกเฮ้ยกูขอกินมั่งเว้ยนี่ดูดิอันนี้เนื้ออ๋อ299นะอยู่ในราคา น้ำจิ้มดี
เออเวลาที่มันเป็นสายพานใช่ไหมแล้วเราจะคีบไงวะ
อ้าวไอตัวนี้เหมือนรู้โจทย์
ตะเกียบคีบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
กองกลางเขาให้ใช้นี่ที่คีบสมมติเราจะเอาคูจิวะสักอันนึงแล้วก็
อ๋อ ก็ผมถึงว่าเขาให้มาอย่างใหญ่อย่างเงี้ยแล้วแบบจะให้ยกมาทั้งหมดมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะ
คีบ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะเอาก้านหนึ่งเนี่ยก้านหนึ่งเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่มึงเอาไปเข้าปากอีกไม่ใช่นะอันนี้คือเหมือนช้อนกลางอ่ะ
เออ ไม่ได้ เอาไว้เออ
นี่เกี๊ยวใส่เข้าไปที่เขาฮิตฮิตกันเลยเนี่ยมีนะที่นี่นะฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้อันนี้ผมกำลังจะกินไส้เป็ดเว้ยหายาก
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไร
น้ำซุป marrow bone ไงน้ำซุปกระดูกวัว
อ๋อ ผมนึกว่าแบบดีนมสดอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่กระดูกวัวกับหมาล่า
อ๋อ
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มงานี่อันนี้ไส้เป็ดเฮ็ดไส้เป็ดหายาก นี่ของโปรดเลยกัดกินปะเนี่ย
อะไรวะ
เล็บมือนางไง
อ๋อ
เฮ้ยหม้อเขากระทัดรัดดีดูค
เหมือนอยู่บ้านเลยุนะ
ณดูข้างนอกบ้านมึงมีกระจกอย่างนี้ริมถนนใหญ่เลยไง <laughs> นู่นดูข้างนอกดิเหมือนนั่งกินชิวๆ
เออนะ เออ
เฮ้ยผมว่าน้ำจิ้มคอนสึเขาโอเคเลยว่ะ อันนี้คือฟองเต้าหู้ตากล้องบอกว่ากูกินด้วย
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
หิววันนี้ไม่ไหว เฮ้ยที่ผม happy เลยอ่ะคุณลองกินนี่ก่อนเฮดอันนี้คือไส้เป็ดมึงกินดิแล้วมึงจะรู้สึกว่าแปลกเนี่ยผมเบิ้ลตลอดเลยบางทีเรากินเนื้อกินอะไรเยอะแล้วไงหาอะไรแปลกๆกินมั่งเอ้าหายแล้วไส้เป็ดมึงหายนิดเดียว
เฮ้ยไม่ใช่เราไม่เข้ามัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปลาหมึกเขาก็เป็นหนวดเลยนะอันเนี้ยเป็นหนวดหนวดปลาหมึกอย่างนี้เลยอ่ะแล้วน้ำซุปแมโลโบนแม่งใช้ได้ว่ะของคุณซุปอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือปะ
เออไม่ใช่
299อ่ะคือรวมทุกอย่างแล้วนะน้ำเนิ้มอะไรด้วยแล้วก็นั่งได้ชั่วโมงครึ่งอารมณ์มันจะเหมือนแบบคล้ายๆซุกี้ตีน้อยอะไรแบบของคนพุทธเขาอ่ะแต่เนี่ยฮาลาล 100% ไงโคตร happy เฮ็ดไม่ถ่ายเลย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าบารอกัสเก่าก๋วยเตี๋ยวบารอกัสเก่าเขาเรียกว่าดงอาหารฮาลาลอ่ะคูขวา อันนี้เนื้อหมักเว้ยกินกับผัก เกี๊ยวกุ้งกระดก เกี๊ยวปลา กุ้งสดเป็นตัวๆก็มีนะแล้วก็มีพวกแมงกะพรุนพวกกุ้งอะไรพวกนี้ย่างด้วยวันนี้มาแบบว่าเหมือนแบบว่าข้าวใหม่ปลามันยังไงก็ไม่รู้มาอยู่ข้างๆกูเนี่ยมึงเนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้ไอเฮ็ดนี่ลายหินอ่อนโอ้โหยังไม่ happy จะเอาเนี่ยอะไรเนี่ยมันละลานตายหมดเลยว่าเราจะหยิบอะไรบ้างมันเหมือนกับเป็นของเล่นใหม่จริงๆอ่ะคนนึกว่าเฮ้ยกระเป๋านี่มันไปทำธุรกิจอะไรมาหรือเปล่าวะไม่ใช่นะจ๊ะกินอะไรก็ไม่เท่ากินน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่11 ล้านนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมโรงงานเขาเร็วๆนี้นะบางมีเตรียมตัว support ผมด้วย แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปมาดามตอริเยเขาก็บอกว่าเขาขอฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะจ๊ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขารู้สึกว่าเขาใส่ใจดูแลทุกการผลิตแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนรากเหง้าแถวนั้นน่ะก็คือเขาทำด้วยกรรมวิธีที่มันโบราณจริงๆน้ำพริกที่กว่าจะถึงผมใช้เวลา3ครั้งในการส่งไม่ใช่ตีหายนะเพราะว่าไอเฮดมันกินหมดเหลืออยู่แค่เนี้ยให้กูเนี่ยเพราะมันหยุดไม่อยู่เฮดบอกมันหยุดไม่อยู่เข้ากับทุกสถานการณ์จริงนะเดี๋ยวจะทำแพ็กเกจมาแบบเล็กๆ ไส้เป็ดขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนเห็นไหม
เห็นไร นั่นน่ะ
เห็นไหม
ใช่ปะ
ใช่นะ
อ้วใช่นะ
ใช่
นั่นแหละ
ฮาบิบโตเบ้ป่ะ
ฮาบิบโตเบ้บอสเราอีกหนึ่งอันฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้ครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับซารานองฮาลองชิลก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านอู้ฟู่แล้วก็ฝากการติดตามกับพวกเราด้วยนะเรากำลังจะขยับขยายกำลังจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะเฮ็ดนะ
อ๋อ โอเค
แล้วเจอกันซารานองมึงพูดดิ
แล้วเจอกันซาลานองอะไรวะ
ไอ้ห่าเอ้ยแล้วเจอกันซารานอง
แล้วเจอกันซาลานองฮาลองชิล
ฮาลองชิล ไอตัวนี้รู้เยอะ